แล้วเราจะเริ่มแข่งกันแล้วนะครับ แข่งแรกแข่งใครมาลุ้นกันพร้อมแล้ว ready set 3 2 1 go shoot ไอชุดลงไปในสนามแล้วครับผมค่อนข้างนิ่งกันมากครับทั้งสองลูกโอ้ย
ติดแน่
อุ้ย
ได้ไปหนึ่งท
อุ้ย
ี ตีไม่โดนนะครับผมไฟเตอร์เทล
เดี๋ยวไม่ได้
ตอนนี้ทั้งสองลูกเราจดจ้องกันอยู่กลางสนามนะครับผม
แมวปาฏิหาริย์
ไวเปอร์แพ้แล้ว
ดูเหมือน
เจอ
สีดำเราแรงจะเริ่มหมดก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
เออ
โอเคยังจบแค่ตัวเองฟินิชนะครับผม
เออ
บูมนั้นได้ไปก่อนนะครับผมหนึ่งแต้ม หรือขอโชเบตแล้ว
1-1
เลย การพบกันระหว่างฟินิกวิงและฝั่งนี้ยูนิคอร์นนะครับผม
เฮ้ย 1-0 ยูนิคอร์น
พร้อมแล้ว ready set 3 2 1 go shoot ไอ้ยา shoot ลงไปแล้วครับ เราไม่ทำอะไรเลยตกใจ ไปซะงั้น
ม้าดีดอะหิวน้ำอะ
มามา
ดีดไปหน่อย
เดี๋ยวไม่รอใช่
บอกแล้วว่าอย่าใช้รอบเลย
ตอนนี้ 2-1แล้วผมมา
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วอย่าดู
มาตัวด้วย
ดม้าผ่านซอย ต้องให้แตก จังหวะนี้ผลักลงน้ำบ่อใหญ่ไปเลย
ครับพร้อมแล้ว ready set 3 2 1 go shoot
อย่า
ติดกันเล็กน้อยหนึ่งที
รัด
หิวน้ำหิวน้ำแหละ ครับ ผมกลับเป็นฟีนิกซ์จริงๆเลย
โอ้ย เลยไม่ได้โอเคครับผมและเราได้แชมป์ของสัปดาห์นี้ครับผม
เออ ผมไม่ได้ชุดออกเอง
ได้ชิง